สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านนอกจากที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่เก้าเดือนเก้าจะวันจันทร์เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมฮาโนอ่านลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่เก้าเมื่อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะผลของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าสำหรับ ผลสรุปลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้า สำหรับผลสรุปลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะเด่นไปที่ ห้าวิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะสามตัวบนหกตัวจ้า หกตัวคือ สี่หก สองแปดสี่หกจ้าล่างหกตัวคือสี่หกผ่านไปเนาะสำหรับสองตัวล่างก็คือสองแปดจ้ะล่างสองแปดนี่คือล่างสุดสี่ตัวเนาะจากล่างทั่วไปนั่นเองจ้ะสำหรับบนคือแปดสี่หก สองตัวบนคือสี่หกอ่าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเม็ดเดียวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะจับให้จับเลขเด่นวิ่งรูดมาให้ ให้พลาดไปเนาะจะสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮาเข้าสูตรเดิมเนาะจะสูตรเดิมนี่ถือว่ามากันได้แบบตรงๆเนาะจ้ะอ่ะสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยก็มีสองสูตรให้ไปพิจารณาเนาะจ้ะก็คือสูตรเม็ดเดียวจ้ะแล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งคือสูตรเดิมที่เคยลงให้ตามปกติเลยเนาะ แต่ว่าสูตรเม็ดเดียวนี่คือสิเป็นตัวเด่นวิ่งลูดตัวเดียว วิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียวอาจสิวัดใจกันสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าจับได้ก็คือปังถ้าจับบ่ได้ก็โอกาสพลาดกับค่อนข้างสูงเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะเพราะว่าเอสจอยให้เด่นตัวเดียวเนาะ อ่าลงให้สองสูตรสำหรับลาวพัฒนากาฝากนำไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะสำหรับวัน วันจันทร์มื้อนี้ก็ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากสูตรเม็ดเดียวลาวพัฒนาของเฮาสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวมีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่นสองวิ่งลูดจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันนี้ สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะ ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าจับคู่ให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้าสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง สำหรับตัวเน้นจ้า สูตรเม็ดเดียวลาวพัฒนาวันนี้ขอเน้นไปที่ สองหนึ่ง สองแปด สองหก กับสองสี่ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็ตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าอีกสักครู่เดียวเราสิมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเดิมเนาะจ้าสำหรับผลสรุปลาวพัฒนาสูตรเดิมกะสรุปไปในคลิปเลยเนาะกะฝากไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า